โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับในเกม ARK NIGHTS นะ วันนี้ก็จะเป็นซีรีส์กดกาชาของช่องผมนะ <laughs> ก็ตอนนี้ ARK NIGHTS ฉลองครบรอบ ห้า ปีนะ ก็มีตัวใหม่เข้ามาก็คือเปเป้นะกับธัญญานะ ก็ วันนี้เราจะมาดูความย่อยยับกันนะครับว่า จะโดนสักกี่โลนะ ว่าจะดวงดีหรือจะเละเทะกันนะ เดี๋ยวดูกันนะครับวันนี้นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ คือแค่มากดกาชา เล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ ผมว่าอันเนี้ยเป็น ไฮไลท์หลักของช่องผมเลยนะกดกาชาเนี่ย โอเค ก็เกมเนี้ยมีการแจกแน่นอนครับว่าทุกรอบจะมีการแจกตั๋วกดฟรีสิบตั๋วนะครับ แล้วก็กดฟรีวันละหนึ่งโลนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะได้เปเป้ ไหมครับนะ คือผมเป็นสายฟรีนะ ผมก็จะ โฟกัสแค่ตัว limited นะครับ เพราะว่าตัวธัญญานี่มันมีโอกาสที่จะหลุด ในตู้ธรรมดานะ ผมว่านะ กับ อาจจะในอนาคตอาจจะมีให้แลกนะ เพราะฉะนั้นผมจะโฟกัสแค่ตัว limited อย่างเดียวนะ เพราะว่าผมสายฟรีนะ งบน้อยนะ ก็อันนี้คือเพจที่ผมดองมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า อ่ากาชาเปเป้ตู้นี้ฉลองครบรอบห้าปีของ ARK NIGHTS นะว่าจะ ย่อยยับหรือเราจะรุ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอากดฟรีกัน กดฟรีวันแรกก่อนนะครับ กดฟรีวันแรกก่อนนะครับ ไปเลย ไปเลย อ่า อ๋อซิปอยู่ด้านนี้ ลืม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  ไม่ได้กดนาน จ้าเอ
医師見習いのハイビスカスです。
แสงขาวมาเลยฮะ
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロド。
ดูไว้ดูครับ อ่า มา เดี๋ยวมาดูครับ ตัวฟรีสิบตัวครับ จะมาไหม เขาว่ามันมันมีเสียงเวลาเปิดซิปนะ แต่ผมฟังไม่ออกกันนะว่ายังไงนะ เวลาแบบหกดาวออกเนี่ยมันจะมีเสียงแบบเสียงเสียงเวลาเรารูดซิปนะ มีไหมมีไหมมาไหม เฮ้ย เอา <laughs> เฮ้ย มาครับ เอาว่ะ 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 มาครับ โอ้ เปเป้ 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 เฮ้ย เอาว่ะ ดวงผมจะมาเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอานะ คลิปสั้นมะเนี่ยรอบนี้
お客さん、私に最高の笑顔を見せてくれませんか？
เฮ้ย คลิปสั้นเปล่าวะ
どうも、ヘイズだよ。
เอาคุณผู้ชมสงสัยไม่แน่ว่ารอบนี้ผมอาจจะคลิป
好きなものは気楽な職場と。
คลิปคลิปวิดีโอรอบนี้อาจจะสั้นนะ
どうも。行動予備隊エーシックスのスポットだ。
医師見習いのアンセルです。
เรามาดูนะครับ
外科のアシスタントを担当します。
เม็ดเดียวออก ตัวตัวฟรีออก
よろしくお願い。
なあドクター、うちらの中でわざわざこんなことやる必要あんのか？
โดนครับ
フロストリーフ。
อ่าครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับค่อยๆไปค่อยๆไปครับ
傭兵をやっていたが、今はお前に命を預ける。
อยู่ท้ายๆเลยนะท้ายๆตั๋ว
コードネームはアレーン。今日からは正式所属になるらしいよ。ふん。
มาครับเป๊ะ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 
相乗りさせてくれてありがとう。
อือพันยา
このナラントゥイヤカプ団が天路の途上で死ん。
เอาแล้วเอาแล้วใจคอไม่ดีนะตอนนี้ เอาแล้วใจคอไม่ดีนะตอนนี้นะ อ่าผมจะมีตั๋วอยู่อีกสองใบนะ เอาแล้วผมรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วตอนนี้ ไม่มีเสียงแฮะ อาจจะไม่ใช่นะครับอ่าใช่ครับไม่มีเสียง ผ่านมาแล้ว ใจคอไม่ดีแล้วครับ ธัญญา เปิดมาตัวแรกโหยเกือบหล่อแล้วเชียวได้ออกมาเป็นเป๊ะๆหล่อเลยตะกี้เนี่ยพูดตรง มีเสียงมีเสียงผมได้ยินเสียง ใช่เปล่าอ่าอืมผมได้ยินเสียงมันมีเสียงอยู่มันมีเสียงเวลาเราเปิดซิมมันเป็นแบบเสียงแบบอื้อ อะไรอย่างเงี้ยอ่า อ่ามีเสียงครับมีเสียงอ่าเป๊ะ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  โอ้ยตัวแรกเลยเว้ยไม่ต้องลุ้นครับเป๊ะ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 ไหมเป๊ะเป๊ะ
あなたがロドスの指揮官ですね。新人オペレーターの。
เป๊ะเป๊ะกูอยู่ไหนเนี่ย เอาละใจคอไม่ดีตอนนี้นะ เอาเลยครับตอนนี้นะเข้าเข้าเพชรแดงนะตัวตัวตัวเหลืองหมดแล้วเพชรแดงนะตอนนี้นะ เดี๋ยวดูว่าตอนนี้ผมจะโดนไปกี่โลนะ ไม่มีเสียงครับผมไม่ยินเสียงอืมไม่มีเสียง เอาละครับตอนนี้ปาไปสี่สิบโลแล้วนะสี่สิบเอ็ดโลแล้วนะ อ่าโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะคลิปสั้นแล้วเกือบหล่อแล้วเชียว ใจคอไม่ดีนะหกสิบ ถ้าอ่าอย่างงี้นะถ้าเกินหกสิบโลเนี่ยคือเริ่มไม่ดีแล้วนะเอาตรงๆนะ พูดตรงๆนะถ้าเกินหกสิบโลเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> เริ่มใจคอไม่ดีแล้วเกินหกสิบโลเนี่ย ไม่มีเสียงเลยโอ้โหสีสี สีม่วงเลย <laughs> อ่าแล้วหกสิบเอ็ดโลเข้าไปแล้วนะตอนนี้ ได้ยินเดี๋ยววะ ไม่ออกอะ เอาแล้วครับเจ็ดสิบเอ็ดโล เข้าเพชรแดงรัวเพชรแดงหายไปสามหมื่นแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเฮ้ยเสียงมาเฮ้ยเสียงมา อ่าเสียงมาเสียงมาเสียงมา เสียงมาอ่าเสียงมาอ่าเปเป้ไหม แบงค์ไหนเนี่ยบางบางทีเวลามันจะออกมันก็ออกง่ายนะ
コードネームはアレーン。
บางทีมันจะออกยากนี่โคตรยากเลยนะจริงๆนะ
今日からは正式所属になるらしいよ。
ผมเคยโดนหนักสุดก็ประมาณเกือบสองร้อยโลอะประมาณร้อยสามสิบร้อยห้าสิบโลนะ
大将、どうも、ジェイと申しやす。
ตู้ limited นะ
星熊さんに勧められてロドスに来やした。
แต่ส่วนมากผมจะได้อยู่ประมาณร้อยโลนะอืมประมาณเนี้ยประมาณร้อยร้อยโลนะครับ
海産物は一通り。
ドクター、世話になる。
ก็ประมาณ
俺はトターという。
ร้อยโล
遠距離射撃が得意だ。
ไม่รู้ว่าจะ
あ、ドクター、こんにちは。ケルシー先生。
มันออกยากขนาดนี้ เอาแล้ว โอ้โหขนลุกแล้วตอนนี้ นี่หลุดเลทกี่ตัวเนี่ยน่าจะ หลุดเลทไปสามสี่ตัวป่ะ หลุดเลทสามสี่ตัวเนาะ สายฟรีด้วยนะบอกเลยนะแบบโอ้ใครสายฟรีเสียวนะมีเสียวกันบ้างอะ ไม่ได้ยินเสียงไม่มี เจ๊งผมว่าเจ๊งแน่เลย เสียงเลยโห เจ๊งแน่ เจ๊งแน่ <laughs> ตัวนี้เจ๊งแน่ <laughs> ตัวนี้เจ๊งแน่ โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่นะ นะ ผมอ่าเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่ามัน มันอ่า มันใช้เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยโลป่ะหรือสี่ร้อยนะผมจำไม่ได้แล้วแหละอ่าถ้าเกิดกดไม่ออกเราแรกกันเลยขอดูก่อนนะตรงไหนอันนี้ไง สามร้อยโล โอ้ โอ้โหสามร้อยโลนะ จุกอะ ผมบอกเลยอะจุก จุกอะ โอ้ย เละเลยอะ แสนสามพอไหมเนี่ยเพชรเนี่ยผมว่าหมดตูดแน่อย่างเงี้ย โอ้โหยับเลยว่ะ <laughs> ยับเลยครับคุณผู้ชมยับแล้วโอ้ยเพชรจะหมดแล้วเฮ้ย อ่าเสียงมาเสียงมาผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง อ่า อืม ขอจบ ขอจบที่ชุดนี้ได้ไหม เพชรยังไม่เหลือแล้วนะ
こ、こんにちは。僕はグレイと言います。
私はカッター、ただの傭兵だ。オリパシーを患ったので、
โอ้ยผมนี่ขนลุกกันตอนเนี้ย
ここで働く代わりに。
<laughs> หลุด มัน มัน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 ปกติอะเกมมันก็แบบ
はいはーい、クルーズですよ。
ตัวละครอะหน้าตู้อะมันควรจะเพิ่มเรทใช่ไหมแต่ผมเล่นมานะเกมกาชาเดี๋ยวนี้นะมันแบบมันไม่เหมือนสมัยก่อนรู้สึกมันเดี๋ยวนี้มันออกยากมากเลย
にじゅ
ドクター、あんたらロドスには随分助けてもらったし、
คือแบบอยู่หน้าตู้แต่แบบหลุดกระจายอะ
もう感謝の言葉しか出てこねえよ。
อันนี้น่าจะประมาณผมได้หกดาวกี่ตัวนะ
私はただの戦場清掃員に過ぎません。
น่าจะมันสามสี่ตัวป่ะแล้วก็ออกหน้าตู้แค่ตัวเดียวเองนะที่เหลือหลุดเลนหมดเลยนะ
あの、
คือออกหน้าตู้ตัวเดียวนะที่เหลือหลุดเลนหมดทันย่าอยู่หน้าตู้แต่จะผมได้มาแค่ตัวเดียวนะ
ドクターってあなたのことでしょうか。はじめまして。
โอ้แบบ
こんにちは。
โหแย่มากเลยตู้เนี้ย
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、
ผมโดนยับเลยว่ะ
ちょっと興奮気味で。
弊社を選んでいただきありがとうございます。
ยังไงดีเนี่ย
私はファイヤーホイッスル警備の責任者で、名前は。ごきげんよう、ドクター。
เออขอบคุณมากโอ้โหจบที่
尊きパーディシアの命を受け、領地における
หาเอ้ย
提携プロジェクトについての商談に参上したよ。
โอ้ยกูโดน
私の名はシュナペカペ・サキト・ハトシェプスト。
โดน เกือบแสนเพชรอ่ะโอ้โหเยอะมากอ่ะ โอ้ยมาแล้วคุณผู้ชมเปเป้ ได้แล้ว ผมโดนเกือบแสนเพชรอ่ะโอ้โห นี่ครับ อ่าเห็นไหมที่ผมบอกแล้วผมจะอยู่ผมเคยดวงดูดวงแย่สุดประมาณเนี่ยร้อยสามสิบโลนะก็เรียกว่า โดนไปประมาณอ่าเท่าไหร่นะตอนแรกผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะแสนสามป่ะ ผมน่าจะโดนไป เกือบแสนอยู่อะประมาณ น่าจะประมาณหกหมื่นเพชรหกหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นเพชรอะประมาณนี้นะ เฮ้ยผมว่าเกินเนี่ยมั้งตั๋วอีกสองตั๋วอีกสองใบเนี่ย ตั๋วอีกสองใบน่าจะมานะโอ้โหร้อยสามสิบโล <laughs> ร้อยสามสิบโลอะ โอ้โห ขนลุกเลยอะ เกลือมาก เปเป้ โอ้โห ก็ออกยากมาก <laughs>
へえ、
ขนลุกเลยสามสิบโลร้อยสามสิบ
この動画に出てくる戦士に、なんとも新鮮な体験だね。
แต่ต้องยอมอ่ะ
今ま
ตัว limited อ่ะ มันกว่ามันจะ rerun กลับมาใหม่ มันนานมากเลยนะ
へえ、この動画に出てくる戦士に
โอเค ขาดของนะ
直接教えてもらうことはできないの？こういう勉強の仕方は慣れてなくて。
ค่อยมาทำนะ โอ้ ยับเลยว่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้สรุปว่าผมโดนเรียกว่ายับเลยนะ โดนไปประมาณร้อยสามสิบโลนะ ก็เรียกว่าครึ่งทางนะ ครึ่งทางแล้วนะครับ เรียกว่าโดนไปครึ่งทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยังดีนะที่ยังอุตส่าห์ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็คือเอาไว้แค่นี้กัน คือคลิปผมผมแค่มาเปิดกาชา ให้มาโชว์ความยับของตัวเองเฉยๆนะครับ <laughs> คลิปนี้ร้อยสามสิบโลนะครับ ก็ยังถือว่าดวงดีที่ยังได้นะยังไม่หมดตูดนะครับ หรือจะเจ็ด เจ็ดหมื่นเพชรนะ ก็ ถึงว่ารับสายฟรีต้องพยายามเจาะจง ผมแนะนำสำหรับใครมือใหม่นะ ถ้าเกิดว่ากดกาชาเกมอะไรก็แล้วแต่นะ เราพยายามเล็งแค่ตัวที่แบบตัว must have นะ หรือไม่ตัวที่แบบว่าเป็น limited พวกตัว co-op อะไรพวกนี้นะครับ อย่าไปกดพวกตัวธรรมดาที่แบบมันมีโอกาสออกออกตู้ แบบกดแล้วกดออกสามารถออกตู้ธรรมดาได้อ่ะ อ่า ก็สำหรับสายฟรีนะ มันแน่นอนนะ มันเพชรมันหายากมาก <laughs> ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ ก็กลับเอาไว้เจอกันใหม่นะว่าคลิปหน้าผมจะมากดกาชาเกมอะไรนะ แล้วก็จะย่อยยับแค่ไหนนะ คลิปนี้นี่ถือว่า ค่อนข้างย่อยยับอยู่นะ ร้อยสามสิบโลนะครับได้มา และตัวนะตูมาสองตัวนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ยับเลยกูเอ้ย